ปาล์มปุ๊กออนทัวร์บ้านค่าย
ปาพาปุ๊กไปเที่ยว
ถนนเส้นหลักหน้าโรงเรียน Bankhai นะ ก็มาจะมาเจอกับ Bankhai Walk เป็น
บ้าน Bankhai Walk
เป็นแหล่งรวมของกินเนาะ อันนี้คือเราจะซื้อของตรงไหนก็ได้ในนี้เราก็มานั่งทานกัน
เฮ้ยสายแปดเปล่า อ่า
ไปชินากันหน่อยไป
อ่า อุ้ย อะไร
นี่น่ากินไหม
ขายอะไรคะ
กลิ่นมันยั่วยวนไงกลิ่นมันยั่วยวนสเต็กค่ะสถานีสเต็ก
อืม ขายสเต็ก ขายสเต็ก
นี่มาดูแม่ค้าด้วยกำลังทำม้วนเลยนี่ลูกค้าสั่ง
ทำอะไรอยู่คะ ทำสเต็กค่ะ
เอาลิ้นจี่ ลิ้นจี
อื่ ม อืม เป็นไง รสชาติ
หวานอร่อย และแล้วเราก็ไม่พ้นของกิน
เออ ดู
มะม่วง
มะม่วงมะม่วง ท็อปปิ้งด้วยโกโก้
เดี๋ยวนะคะ
ปะ ยังไม่ได้กินนะ
เจ๊มาขายอะไรกี่โมง
ผัดหมี่คือผัดไทยป่ะ
เอ็ดโมงค่ะสิบเอ็ดโมง
สวยทำบ้าง
แต่ราคา เอ้ยยะ นี่ อ๋อมัน เป่าหน่อยไหม
อ๋อ
นี่เฮ้ยมันเหมือนน้ำโล้เลยว่ะเบ็ดเดี๋ยวกลัวกินไม่
เผา
มาเหมือนยำนั่นแหละ
ต่อ อืมอันนี้เดี๋ยวก็โรยหน้า
อืม โอ้โหหวานมีเห็นไหมเจ๊
เสร็จแล้วยำเลยค่ะ มันคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้ง
มันก็ว่า
ยังไม่เคยมาเลยใช่ไหม
กลิ่นแม่ง กลิ่นแม่ง
เออ
กินไหมจ้าทุกคนเห็นไหมคะหมี่ยำนี่
ไหนดูเซ นี่เออ
อะไรนะคะ
ที่ร้านถูกปากค่ะนี่
ถูกปากเนี่ยนี่ใบ เดี๋ยวเราแฝงหมดอ่ะ
เฮ้ย ได้บรรยากาศเลยอ่ะ
ตอนนี้เรามาเอาบรรยากาศ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอ เนาะ
มุมสูงอันนี้มันมุมสูง
บรรยากาศอะไรอ่ะ บรรยากาศดูรสอร่อยอ่ะ ได้รสชาติอ่ะ เหมือนเอาก๋วยเตี๋ยวผัดน้ำโล้แบบของคนระยองอ่ะแล้วมาใส่แบบมะนาวใส่พริกใส่อะไรให้มันเหมือนยำๆอ่ะเนี่ยอร่อย ไม่ได้ว่านะไม่เหมือนร้าน อันเท่าไหร่ราคาเดิมป่ะ
ราคาเดิม
สิบบาทเห็นไหม
อันละสิบเหรอ
สิบบาทเท่านั้น เป็นไงน่ากินไหม อร่อย โอ้ใส่ คิดแล้วนะ เนี่ยเขาก็ยำประกอบ ขอบคุณค่ะ ไปกลับบ้าน
อยู่บ้านค่ายไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ รอบๆบ้านเรา ขอบคุณค่ะ